สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการดูแลเลี้ยงดูผักนะคะ อันนี้ก็เป็นผักปูเล่ค่ะที่เราปลูกไว้นะ ในกระถางด้วยนะคะ นี่ กระถางแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะปลูกผักได้งามๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับที่เราใช้กันนะคะ และเคล็ดลับที่เราใช้ก็นี่เลย ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ ถ้าบ้านไหนที่ทำกับข้าวเนี่ยจะต้องมีน้ำซาวข้าวอยู่แล้วนะคะ บ้านเราก็ทำกับข้าวเช้าเย็นเราก็มีอยู่แล้วเราก็เอาตัวนี้แหละ มารดน้ำต้นไม้ค่ะอย่าทิ้งนะคะ เสียดาย และตามด้วยนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะคะ นี่จะให้ดูใกล้ๆ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย จะช่วยเติมพวกจุลินทรีย์ที่ดีให้กับต้นไม้นะ แล้วก็ทำให้ ดินเนี่ยสามารถ ตรึงไนโตรเจนนะคะ เอาไว้ใช้งาน แล้วก็ยังช่วยย่อยสลายพวก อินทรีย์วัตถุต่างๆที่อยู่ในดินนะคะทำให้รากต้นไม้เนี่ยสามารถหาอาหารได้ดี แล้วก็ดินมีความร่วนซุยด้วยค่ะ ยิ่ง ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ ดินเขาค่อยจะแน่นง่ายค่ะ ดาวก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในดีมากๆเลยค่ะ น้ำ เดี๋ยวนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามลิตร สองสามลิตร เราก็ใส่ไปเลย สามช้อนโต๊ะ ลิตรละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกินได้ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะลดได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะเป็นผักนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยเอามาลดผักได้ทุกวันเลยค่ะ เรียบร้อยแบบนี้นะ เราก็จะ ลดกันค่ะ ลดเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ต้นคะน้าปูเล่ตัวนี้นะคะ ดาวรดน้ำทุกวันค่ะ ถ้ารดทุกวันเขาก็จะแตกใบงามนะคะ เพราะว่าเขากินน้ำเก่งมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็น ต้นจิ๋วๆเล็กๆเนี่ย ตัวนี้นะคะสามารถที่จะตัดไปชำได้ด้วยนะคะ ตัดเอามาจิ้มแถวๆนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย ดึงออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู นี่ ดึงมาแบบนี้ จิ้มตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยว อีกมือหนึ่งเราถือกล้องนะไม่ถนัด แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ถนัดแล้ว ก็จะใช้ไม้เนี่ย จิ้มนะคะ กดไว้ เนี่ย แบบนี้ค่ะ ก็รดน้ำ รดน้ำกันแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวเขาก็ เป็นต้นค่ะ พอเป็นต้นเราก็เอาไปปลูกตรงอื่นต่อได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มก่อน นี่ นี่ค่ะ รดไปเลยให้ชุ่มๆนะคะกินน้ำเก่งค่ะ นอกจากรดผักนะคะดาวก็เอามารดไม้ดอกด้วย นี่ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะสำหรับการดูแลไม้ดอกต้นไม้ในกระถางค่ะวิธีนี้เนี่ย ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยงามมากๆเลยค่ะวันนี้แม่ก็จะเอาไปทำการผัดแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยมารดน้ำ ให้ใบเขาชุ่มๆนะคะแล้วก็ ให้เขากินน้ำเยอะๆรสชาติจะได้อร่อยค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการเลี้ยงดูต้นไม้แบบง่ายๆค่ะท่านผู้ชมก็ลองวิธีนี้นะคะไปใช้กันดูจะได้มีต้นไม้งามๆนะคะแล้วก็วิธีการดูแลก็ง่ายๆค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ